สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนเพิ่มยอดวิวใน IG กันนะคะ ก่อนอื่นเลยเข้าไปในเว็บไซต์ Google ก่อนเลยนะคะ พิมพ์คำว่า kmm-th นะคะ กดเข้าไปได้เลยนะคะ ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ เว็บไซต์และตัวนี้นะคะ ก็มีอยู่หลากหลายบริการเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์นะคะ เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะคะ และมีแอดมินบริการ 24 ชั่วโมงด้วยเช่นกันนะคะ มีบริการหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok Twitter Telegram นะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการก็เข้ามาในเว็บไซต์นี้เพื่อใช้บริการกันได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานนะคะ สามารถกดสมัครเข้าใช้งานตรงนี้ก่อนได้นะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งาน อีเมล รหัสผ่านนะคะ ยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้ 2 ติ๊กด้วยนะคะ กดสมัครกันตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไว้แล้ว ก็สามารถเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ กดกลับไปได้เลยค่ะ ก็เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์หลักของเว็บไซต์ตัวนี้แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ก็มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok Twitter Telegram นะคะ ก็เลือกสรรบริการกันไปได้เลยนะคะ บริการก็มีอยู่หลากหลายบริการเลยนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะ บวกกับระบบใหม่ล่าสุดที่มีประสิทธิภาพสูงสุดเลยนะคะ แถมการใช้งานการใช้บริการก็ง่ายๆนะคะ เพียงคัดลอกลิงก์โพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการเปิดสาธารณะแค่นี้ก็ใช้งานกันได้แล้วนะคะ ราคาก็ถูกมากๆเลยนะคะ ก็เลือกเป็น IG นะคะ เรื่องเพิ่มยอดวิวนะคะ ตัวนี้ก็เลือกเป็นอันแรกแล้วกันนะคะ คำอธิบายตรงนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเลข จะเป็น รายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ ลิงก์ตัวนี้ก็ไปคัดลอกมาเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้แล้วกันนะคะ ยอดวิวเดิมก็จะอยู่ที่ 3 นะคะ ต้องกดคัดลอกมาได้เลยค่ะ ตัวนี้ต้องเปิดสาธารณะด้วยทุกครั้งนะคะ งานยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะนำมาวางกันได้เลยนะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่ 10 ใส่ไปสัก 100 นะคะ ในราคาไม่ถึงบาทใส่สัก 1,000 นะคะ ในราคา 3 บาทเองนะคะ กดส่งได้เลยนะคะ ระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ไปดู ประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ ประวัติการสั่งซื้อตรงนี้คือออเดอร์ของเพื่อนที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วนะคะ ก็จะอยู่ในนี้กันทั้งหมดเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นเลขออเดอร์ของเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหานะคะ เติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะ ก็สามารถนำเลขออเดอร์ตรงนี้ส่งให้แอดมินได้เลยนะคะ สถานะตอนนี้ก็รอดำเนินการอยู่นะคะ ก็รอกันสักครู่หนึ่งนะคะ ก็ไปดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็มีอยู่หลากหลายช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสแกน QR Code ทุกธนาคาร โอนเงินแนบสลิปทุกธนาคาร TrueMoney Wallet อั่งเปา Wallet Crypto Perfect Money นะคะ สามารถเติมเงินกันตรงนี้ได้เลยนะคะ บริการนะคะ บริการไปที่บริการกันนะคะ บริการของเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ทุกๆบริการเลยนะคะ ก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ ในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok Twitter Telegram นะคะ ก็เลือกกันไปได้เลยนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการเลยนะคะ สามารถเลือกดู รายละเอียดทางด้านดวงตาตรงนี้ได้เลยนะคะ และสร้างคำสั่งซื้อกันที่หน้านี้ได้เลยค่ะ ไปดูแนะนำเพื่อนนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็คัดลอกลิงก์ตัวนี้ให้เพื่อนๆได้เลยนะคะ ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ 5% เลยนะคะ ตัวช่วยเหลือนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหานะคะ เติมเงินไม่เข้านะคะ ยอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะ ก็มาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนำเลขออเดอร์ มาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ หัวข้อเรื่องก็จะมีอยู่ หลายหัวข้อเรื่องนะคะ ก็เลือกกันไปได้เลยนะคะ มีคำร้องขอของคุณนะคะ ก็เลือกกันได้เช่นกันนะคะ ส่งตัวกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็กลับไปดูที่ หน้า ตอนนี้ยอดวิวก็ขึ้นแล้วนะคะหากเพื่อนท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์โดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมกันนะคะ ขอบคุณนะคะ